ค้างคาวเป็นสัตว์ที่บินได้แต่ไม่ใช่นก
เหตุผลหลักที่ว่ามาทำโฮมสคูลให้น้องรักนี่คืออะไรบ้างครับ
อืมหลักๆก็ เกี่ยวกับเรื่องระยะเวลาที่เราจะได้อยู่กับลูกมากขึ้นในช่วงช่วงวัยที่เราสามารถที่จะสื่อสารกับเขาและเขาจะซึมซับเราได้ ส่วนที่สองก็คือในสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดโควิด ซึ่งมีความเสี่ยง ต่อการติดเชื้อ แล้วก็มีความ ไม่สะดวกสบายในการนั่งเรียนโดยที่ที่มีหน้ากาก อยู่ตลอด แปด ชั่วโมงต่อวันนะคะ ค่ะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือในส่วนของการจัดการเรียนการสอนได้ตรงกับความต้องการของผู้เรียนและความถนัดของผู้เรียน
จากข้อมูลกว่า สอง ปีที่ผ่านมาในช่วงโควิด สิบเก้า มีนักเรียนในระบบโฮมสคูลเพิ่มขึ้นประมาณ สองพัน กว่าคน จาก หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด ครอบครัว
Don't wake the baby. A car goes by.
Yeah.
เด็กจะมีปัญหาการเข้าสังคม น่าจะเคยได้ยินคำถามนี้เป็นคำถามต้นๆเลยใช่ไหมพี่
โอ้โห โอะเชะเลย เข้าสังคมเป็นคำถามยอดฮิตทำไมไม่มีสังคมอ่ะเอาง่ายๆเลยถามว่าจำเพื่อนวัยอนุบาลได้ไหมทุกวันนี้จำไม่ได้อ่ะขยับมาปหนึ่งปหนึ่งมีเพื่อนในห้อง สี่สิบห้าสิบ คนเราก็จะจำได้เฉพาะคนที่เราสนิทถูกปะ จริงๆแล้วการเรียนโฮมสคูลมีเพื่อนนะเพื่อนเยอะเลยเพื่อนที่เป็นบ้านเรียนด้วยกันอะแล้วเราก็ยังมีเพื่อนบ้านอีกอะนี่คือสังคมแต่ทำไมทำไมเราถึงบอกว่าเฮ้ยคุณจะมีสังคมคุณต้องไปเข้าโรงเรียนพี่ว่าไม่ใช่
สมมติ
Mom ran. She's got an apple.
เรามีความรู้สึกว่าตอนที่เราเป็นครูเนี่ยแล้วเราเห็นชีวิตเด็กนักเรียนเนี่ยเราไม่ค่อย happy กับเขาเท่าไหร่เพราะว่าพอเรียนเสร็จปุ๊บสี่โมงห้าโมงก็เรียนพิเศษต่อกว่าจะได้กลับบ้านบางทีสามทุ่มสี่ทุ่มพอเสาร์ที่ก็ไปเรียนพิเศษอีกคือมันกลายเป็นค่านิยมแบบนี้เอ้ยพี่ก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหถ้าย้อนกลับมาเราก็เลยไหนลอง homeschool สิเราเข้ามาอยู่ในวงการ homeschool แล้วเราก็รู้สึกว่า บ้านเรามีอะไรเรียนรู้ตั้งเยอะไม่เห็น ต้องไปนั่งในห้องเรียนเลยเพราะว่า ลูกในวัยที่กำลังเด็กเนี่ยเขาเหมาะสมที่จะอยู่กับธรรมชาติมากกว่า เราก็เลยไปเลยโฮมสคูลรู้สึกว่าเหมาะกับเรามาก
พรบการศึกษาแห่งชาติมาตรา สิบสอง กำหนดว่าครอบครัว พ่อแม่ หรือผู้ดูแลสามารถจัดการเรียนการสอนแบบโฮมสคูลเองได้ ตั้งแต่ชั้นเตรียมอนุบาลไปจนถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย
เป็นสิ่งมีชีวิตเป็นอะไร
การจัดการศึกษาโดยครอบครัวเป็นทางเลือกหนึ่งที่สำคัญมากกับกับชีวิตของคนในในยุคนี้รุ่นนี้สมัยนี้ โดยเฉพาะช่วงสถานการณ์โควิดนี้ด้วย ผมค่อนข้างจะมั่นใจว่าการจัดการศึกษาโดยครอบครัวนะวันนี้ที่จัดอยู่นะครับ จัดได้ดีและนักเรียนมีพัฒนาการดีมากครับ แล้วก็ผู้ปกครองให้ความสนใจและก็ประสานกับเขตพื้นที่ตลอด นั้นการดูแลกันระหว่างครอบครัวกับเขตพื้นที่ กับการวัดประเมินผล กับการเทียบเคียงกับโรงเรียนที่เด็กเรียนอยู่ปกติเนี่ยผมค่อนข้างจะมั่นใจว่าการจัดการศึกษาก็เป็นเป็นทางเลือกหนึ่งที่ที่ดีมากกับเด็กนักเรียนโดยเพราะครอบครัวที่แตกต่างกันไป
น้องเรียน homeschool มาจำได้ไหมกี่ปีแล้วหรือกี่เทอมแล้วลูก
กี่เทอมแล้วลูก
หนึ่งปีครึ่งครับ
เป็นไงบ้าง
อ่าสนุก
แล้วเป็นไงต่างกันยังไงเปรียบพอจะเปรียบเทียบให้น้ำมินฟังได้ไหมที่ที่โรงเรียนกับที่ที่บ้าน
ที่โรงเรียนหายใจไม่ออก <laughs> น้องปกติไม่ใส่แมสน้องก็หายใจไม่ออกอยู่แล้ว
<laughs>
คือความเหลื่อมล้ำในในการจัดการศึกษาในปัจจุบัน มันก็ไม่สามารถที่จะทำให้เสมอภาคได้โดยเฉพาะ ความพร้อมของโรงเรียนความพร้อมของบุคลากรครู และบุคลากรทางการศึกษาอื่นๆและก็ความพร้อมในเรื่องปัจจัยสนับสนุนที่เสริมจากรัฐสนับสนุน ก็ถือว่าเป็นเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้โรงเรียนมีความเหลื่อมล้ำกันอยู่ แต่พอจัดการเรียนการสอนแบบโฮมสกูลถามว่าเหลื่อมล้ำไหมมันก็เหลื่อมล้ำอีก เพราะว่าความสามารถของผู้ปกครองความสามารถของครอบครัวแต่ละครอบครัวมันก็แตกต่างกันไปอีกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ไปดูเป้าหมายหลักคือเด็กจะต้องเป็นคนที่สมบูรณ์ สามารถที่จะ ใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุขมีความรู้พื้นฐานเพียงพอในการประกอบอาชีพ
เกาะบนที่
ในส่วนของการจัดการศึกษาโดยครอบครัวนะคะโฮมสกูลเนี่ยข้อดีก็คือของทางเขตพื้นที่เนี่ย จะมีงบประมาณให้เราค่ะในส่วนของค่าหัวก็คือเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดการเรียนการสอนนะคะอยู่ประมาณ แปดพันสี่ร้อย บาทประมาณนั้นนะคะไม่ไม่แน่ใจตัวเลขกลมๆ
สำหรับนักเรียนที่เรียนแบบโฮมสคูลจะมีเงินสนับสนุนจากรัฐ เทอมละประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาท เฉลี่ยปีละประมาณ แปดพัน บาท แต่ถ้าเป็นการเรียนในระบบ เงินส่วนนี้จะถูกสนับสนุนให้กับโรงเรียนเพื่อไปบริหารจัดการต่อ
ซึ่งในแต่ละระดับเนี่ยจะมีความแตกต่างกันตรงงบประมาณที่สนับสนุนนะคะ ข้อดีก็คือไอ้ตัว แปดพัน กว่าบาทนั้นนะคะเรามาเลือกหนังสือที่มีความน่าสนใจแล้วก็เราคิดว่าสามารถที่จะจัดการเรียนการสอนได้ดีและมีประสิทธิภาพสามารถดึงดูดความสนใจของเด็กในการเรียนรู้ได้ด้วยค่ะ
ข้อได้โฮมสกูลเนี่ยถ้าผู้ปกครองนี่ต้องสนใจจริงๆนะครับ ต้องให้ความสำคัญต้องให้ความสนใจนะต้องต้องตรงไปตรงมากับคนที่เขาขอเปิดก็คือเขตพื้นที่นะ ทำได้ไม่ได้นี่ต้องต้องบอกนะฮะไม่นั้นลูกเนี่ยจะไม่ได้รับองค์ความรู้ที่ที่เหมาะสมกับชั้นที่เรียนหรือว่าหลักสูตรที่เขากระทรวงกำหนดนะถึงว่าหนึ่งลูกก็ต้องวัดประเมินผลไอ้สิ่งนั้นมันจะเป็นสิ่งที่บอกได้ว่าเราเนี่ยที่เป็นผู้ปกครองที่ขอเปิดสอนลูกได้ตามหลักสูตรที่กำหนดหรือเปล่า
วิธีการประเมิน จะประเมินยังไง ของเราก็ประเมิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยครอบครัวอยู่แล้ว อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เขตจะประเมิน
ถ้าผ่านเราก็รับรองโดยวุฒิผ่านให้ นะครับก็เป็นหลักเอกสารของวิชาการไปเหมือนปกติเป็นปพหนึ่งปพสองปพสามที่เราทำอยู่นะครับเราก็ออกให้โดยเขตพื้นที่เป็นคนออกให้
สาระที่เรียนรู้วันนี้จากกิจกรรมแค่การ cooking เนี่ยนะคะก็มีสาระอะไรบ้างหนึ่งสาระภาษาอังกฤษเพราะว่าเราใช้ภาษาอังกฤษในการ สอนนะสาระคณิตศาสตร์การกะขนาดตัดยังไงให้มันปีชิ้นที่ใกล้เคียงกันเพื่อที่จะให้สุกเท่าๆกัน สาระที่สามคือสาระการ cooking การประกอบอาหารก็เราเราใช้ วิทยาศาสตร์ในการใช้น้ำปูนใสเพื่อให้มันเซ็ตตัวเอาอีกวิชาหนึ่งวิชาเอาตัวรอด <laughs> คือเราทำยังไงให้เราจุดไฟเพื่อให้ก่อไฟให้ติดเองได้ถ้าหากว่าเราไม่มีแก๊สไม่มีอะไรเลยนะก็ก็ได้หลายวิชาเลย โอเค Yum Rooster yes it's very sweet hmm?
Very, very.
เด็ก Home School ผมว่าเป็นทางเลือกที่เหมาะสมกับคนชีวิตสมัยใหม่ที่จะต้องเรียนรู้และสอนลูกได้ในส่วนนี้นะครับเพราะว่าการวัดโดยความรู้อย่างเดียวกับงานในอนาคตเนี่ยผมดูว่าทักษะชีวิตในเรื่องของวิชาการ ทักษะชีวิตในเรื่องของอาชีพทักษะชีวิตในเรื่องของการดำเนินชีวิตเนี่ยผมว่าโฮมสกูลนี้ก็มีอยู่ครบนะนะครับซึ่งซึ่งเป็นการเรียนที่ผมว่าน่าสนใจและก็ตอบโจทย์ของคนสมัยใหม่ได้